สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะจะมาทำ random ให้กับทุกคนฟังนะคะ หัวข้อที่จะทำให้ฟังก็คือ มีคนอยากเจอคุณมาก ในตอนนี้นะคะ มีคนอยากเจอคุณมากในตอนนี้ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟัง แล้วก็ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีค่ะ มีคนอยากเจอคุณมากในตอนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทย ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักค่ะ การดูดวงดู random ดู pick a card นะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกัง กด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นการ random นะมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะคะ รับพลังงานดีๆ รับพลังงานบวกเขาว่า ถ้าเรารับพลังงานดีๆนะคะ หรือเราคิดบวกเนี่ยชีวิตเราก็จะบวกหรือถ้าเราเจอความทุกข์เราก็จะปล่อยผ่านมันไปได้นะคะ วันนี้หัวข้อที่ทำให้ฟังก็คือ มีคนอยากเจอคุณมากในตอนนี้ค่ะ พลังงานนี้เป็นของคุณค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีค่ะ มีคนอยากเจอคุณมากในตอนนี้ค่ะ มารับชมรับฟังกันนะคะว่าเขาเป็นใคร <laughs> เขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบโอ้โหอีโก้เนาะพริ้มเพราจังเลยอะฟอร์มเยอะอีโก้ หนักแน่นนะคะพอถึงเวลาณเวลาหนึ่งณบริบทหนึ่งตัวเขาก็เป็นคนที่ ก็มีศักยภาพนะบางมุมหรือบางสิ่งบางอย่าง ตัวเขาเองอะมองปัญหาที่เป็นอยู่เนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติหรือเป็นเรื่องปกติ เพราะตัวเขารู้สึกว่าตัวเขาอยากที่จะ open อยากที่จะมีใจ อยากที่จะมี บุญอยากที่จะเขารู้สึกว่าตัวเขาอะรู้สึกแบบมันอยู่คนเดียวแล้วมันเหนื่อยเนาะ แล้วมันคือแบบเนี้ยคือมันพร้อมไปหมดแล้วสุดทุกอย่างดูสิแก้วแหวนเงินทองนิ้วเห็นไหมนิ้วเรียวยาว มีพวงองุ่นอาหารการกิน มี อะไรอะบริวารมีโภคทรัพย์ มีเงินมีทอง มีแก้วแหวนเงินทองอู้มีประดับประดา เหมือนแบบตัวเขาอะพร้อมทุกอย่างละยกเว้นเรื่องความรักเนาะ ตัวเขาเนี่ยพร้อมทุกอย่างนะแต่ตัวเขายกเว้นเรื่องความรักในทางเรื่องความรักของเขาอะมันก็เหมือนเป็น mindset เป็นการพูดการเจรจา การทำงานหรือแม้กระทั่ง สิ่งที่มัน มีพลังงานหรือมันสิ่งที่เป็นสิ่งที่เติมเต็มอะ มันค่อนข้างเยอะ แล้วมุมบางมุมหรือสิ่งบางสิ่งที่เป็นอยู่ตรงเนี้ยมันก็เป็นเหมือน มุมสะท้อนกลับ หรือเป็นมุมที่มันเป็นอีกมุมหนึ่งที่ ค่อนข้างที่จะ รู้สึกว่าทั้งตัวเขา ก็อยากที่จะมีความรักอะ คือเขาเป็นคนอีโก้นะ หรือมีกำแพงค่อนข้างสูงหนาเตอะเลยคนเนี้ย เขาก็คุณก็คุยกันหรือแจกันละค่ะ <laughs> แต่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยถูกกันใช่ไหม ลิ้นกับฟัน คือเหมือนตัวเขาก็เยอะๆอะ เป็นคนเยอะนะ แต่ตัวเขาเป็นคนใจดีนะ ถึงเขาเยอะก็จริงแต่เขาใจดีนะ คนเนี้ยนะ เป็นคนใจดีแล้วเป็นคนที่ มีจิตใจดีแล้วมีความอบอ้อมอารีอะ ใจเขาเป็นคนใจดีนะ เขาไม่ได้เป็นคนที่เหมือนเป็นคนใจร้อนหรือว่าอะไร เขาเป็นคนใจดีคนหนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่ น่าค้นหาคนหนึ่ง เพราะว่าตัวเขาเองอะ มันเหมือนผ่าน เรื่องราวอะไรมาเยอะ เขาเลยรู้สึกว่าตัวเขาก็ไม่อยากที่จะใจร้อนกับใคร หรือไม่อยากที่จะไม่น่ารักกับใคร เพราะเขารู้สึกว่าความใจดีของเขาอะจะต้อง คือเหมือนเขามีฟอร์มของเขาใช่ไหมล่ะ แล้วเป็นความอีโก้ แล้วเขาเป็นคนบ้ายอด้วย ชอบการยกยอปอปั้น ชอบการพูด ชอบการเจรจา ชอบวิธีคิดอะไรแบบเนี้ย ตัวเขาจะเป็นในลักษณะแบบนี้ ตัวเขาชอบคนพูดจาดีค่ะ มีน้ำใจ มีโทนเสียง มีน้ำใจ เป็นคนที่วาจาดีอะ เป็นคนที่มีบารมี เรียกทรัพย์ เรียกทุกอย่าง เขาพูดจาดีนะ เอาจริงๆ แล้วเขามีสังคมที่ดีด้วย เห็นไหมคะ สังคมเนี้ยเขาจะเป็นสังคมที่มียศถาบรรดาศักดิ์หรือตำแหน่งที่ดี หรือถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงาน เขาจะต้องมี พวกคนทำไร่ทำนาทำสวน แต่เขาก็เป็นผู้บริหารหรือเป็นเจ้าของคนคนนี้นะ ค้าขาย เป็นนักพูดนักเจรจา แล้วก็จะให้กำลังใจคนได้นะคะ ค่อนข้างเซนส์เยอะและเซนส์แรงคนนี้นะคะ เซนส์เยอะเซนส์แรง เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ตัวเขาเอง เหมือนเขาต้องการความรัก ต้องการความรักหรือต้องการใครสักคนที่เข้ามาหาเขา เพราะเขารู้สึกว่าเขารู้สึกเหงา และเขาต้องการ นะคะ <laughs> คุณคือคนที่เขาแบบอยากเจอนะ The High Priestess นะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างในมือคือคัมภีร์โตราเนาะ คัมภีร์นี้ก็จะเป็นเหมือน เป็นวิธีคิดของคุณ เป็นคลังสมองของคุณ เป็นดาวจันทร์ที่มีเสน่ห์มากๆ คนคนนี้นะ ถึงเขาจะเก่งกับใครนะ ยกเว้นคุณ นะคะ ถึงเขาจะเก่งกับใคร แต่เขา ไม่ได้เก่งกับคุณ เขาเก่งกับทุกคนเลยยกเว้นคุณ เพราะคุณเป็นคนที่เอาเขาอยู่ และเป็นคนที่รู้มุม รู้ตื้นลึกหนาบาง รู้ว่าจะต้องทำยังไง รู้ว่าตัวเขาจะอยู่ใน passion ไหน แพลตฟอร์มไหน ในตัวเขาเนาะ มันเป็นในรูปแบบแบบนี้ เพราะว่ามุมบางมุม สิ่งบางสิ่งที่มันเป็นเหมือนตัวเขาก็ต้องการคนสักใครสักคนที่จะเข้ามา เยียวยาใจ เป็นพลังงานในพลังงานใจให้กับเขา เขารู้สึกอบอุ่นมาก เขารู้สึกดี เขารู้สึกต้องการถึงความรักที่มีอยู่ตรงนี้ เขารู้สึกว่าตัวเขาเองก็ enjoy นะ มันเป็นสิ่งที่ enjoy หรือมันเป็นสิ่งที่สนุกสนานมากๆนะ เขาคิดว่าตัวเขาอะก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เหมือนรู้ซึ้งและถึงภายในใจอ่ะ เขารู้นะคะว่าความรักความสำคัญหรือความหวังดีมันเป็นยังไง ตัวเขาเองเป็นคนที่มีหลายๆมุมมองนะ หลายๆมุมมองของทางด้านความรักและความรู้สึก ไอ้บางสิ่งบางอย่างหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือตัวเขาเองอะ มันไม่ได้หมายความว่าตัวเขาจะไม่ได้รับรู้หรือไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต่เขาก็เพียงเพราะว่าตัวเขาไม่ได้อยากที่จะ คือมีปัญหากับคุณ เขารู้สึกคิดถึงเนาะ ก็เป็นคนที่โดนใจเขาอะเนาะ จะไม่ให้คิดถึงได้ไง อยากเจอจังเลย เหมือนกัน ปากแซบ เอาแต่ใจคือกัน <laughs> ดาวจันทร์คือคุณค่ะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เหมือนเขาเช่นกันเนาะ หน้าตาดีกันทั้งคู่นะเราอะ ผิวพรรณดี หน้าตาดี อยู่แดนไกลได้ไม่ได้ ถ้าเป็นชาวต่างชาติ โอ้ เป็นคนที่ หล่อๆเอาการเลยแหละ และเป็นคนมีเสน่ห์มาก บอกได้เลยนะ เป็นคนมีเสน่ห์มาก และเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ คุณอะเป็นคนที่ สามารถทำให้เขาใจละลายได้ หรือใจฟูได้ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เพราะว่าคุณมีสติและปัญญา คุณมีเล่ห์กลอะและมีเล่ห์เหลี่ยม มีเล่ห์กลและมีเล่ห์เหลี่ยม ในความคิด มีเล่ห์กล มีเล่ห์เหลี่ยมในความคิด มีชั้นเชิง มีมุมมอง มีทัศนคติ มีบางสิ่งบางอย่างหรือมีบางมุมที่ทำให้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง โฟกัสไปด้านหน้าได้ และไอ้บางมุมที่มันเกิดขึ้นหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันเป็น กระบวนการของความรู้สึกบางสิ่งบางอย่าง ที่เขาก็ไม่เคยค่อยได้เจอใช่ไหมเขาไม่ค่อยได้เจอใครที่ น่ารักสดใสแบบนี้เนาะ พอเขาได้เจอแล้วเขาก็รู้สึกว่าว้าว มันตื่นเต้นจังเลยเนาะ มันดีจังเลยนะคะ ถึงแม้คุณจะเป็นคนยียวนกวนเขาหน่อยๆ แต่เขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนเก่ง เขารู้ว่าคุณเป็นคนเก่งมาก เป็นคนที่ค่อนข้างมีน้ำใจกับคนรอบข้างหรือคนใกล้ตัว คุณเป็นคนเก่งค่ะ คุณเป็นคน มีน้ำใจกับคนรอบข้างหรือคนใกล้ตัว เขารู้ว่าคุณค่อนข้างที่จะเข้าถึงง่ายไม่ได้เข้าถึงยาก แล้วบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะพูดหรืออยากจะบอกเนี่ย มันก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่มันสะท้อนถึงความรู้สึกที่เขาอยากจะบอก อยากจะเติมเต็ม อยากจะทำให้คุณหรืออยากจะทำให้ใครอ่ะเข้าใจในมุมมองที่เขาเป็น เพราะเขารู้สึกว่า ตัวเขาอ่ะมันก็มีศักยภาพมากนะทางด้านเรื่องความรักอ่ะ แต่เพียงแค่เขาอีโก้หรือมีกำแพงอ่ะตัวเองเขาก็รู้นี่ทำไมไม่รู้เขาก็รู้จริงๆเขาก็รู้แต่เขาเพียงแค่จะอยากจะเอาชนะคุณ แต่ไม่เคยจะเอาชนะได้หรอก เพราะเขาสนใจคุณนะคะ เขาสนใจคุณที่เขาทำเป็นฟอร์มทำเป็นไม่พูดทำเป็นโน่นนี่นั่นเขามีชั้นเชิงค่ะ แล้วก็มีมุมมอง มีแผนการหรือมีแผนการลับในใจค่อนข้างเยอะ เขาอยากเจอคุณนะ คนคนนี้นะจะเป็นคนแดนไกลได้นะ หรือคนที่คุณคุยด้วย หรือคนที่คุณยังเหมือนแบบตัวเขาก็ยังไม่ได้เปิดอกเปิดใจให้กับคุณ คนนี้ได้เลยค่ะ มีมุมมองหรือมีทัศนคติที่มันเปิดกว้าง มีใจที่มันเดินหน้า มีใจที่มันโอเพนหรือมีบางมุมบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกว่า ตัวเขาก็ยังคง อยากที่จะเปิดใจกับคุณ หรือตัวเขาอยากที่จะ ค้นหาตัวตนอันแท้จริงของเขาอยู่เช่นกัน เขารู้สึกว่าเขาน่ะไม่ได้ อยากจะไม่ได้เป็นคนน่ารัก หรือไม่ได้อยากจะเป็นคนที่ไม่ได้ มีความสดใส แต่เขาก็อยากที่จะมีอีกมุมมองหนึ่งที่รู้สึกว่ามุมมองนี้มันทำให้ ใจมัน มีอะไรที่พัฒนามากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างหรือสิ่งที่เป็นอยู่อ่ะ เขารู้สึกว่าตัวเขาประทับใจในตัวคุณ นะคะ ประทับใจในตัวคุณ คุณคือสิ่งมหัศจรรย์ <laughs> คุณคือคนที่ล้มเขาได้อะคุณคือคนที่สามารถเอาเขาอยู่ แล้วคุณก็คือคนที่สามารถ ที่มองเห็นแล้วเขาก็ สามารถที่จะอยู่กับคุณได้เช่นกัน อยากเจอคุณเพราะคำพูดเนาะ บางคำพูดของคุณอ่ะมันเป็นคำพูดที่สอนเขา คำพูดที่ให้เขา คำพูดที่สามารถที่จะ บอกเขาได้ในบางมุม เพราะว่าไอ้คำพูดบางคำพูดของคุณน่ะ มันเป็นคำพูดที่บางทีเขาไม่ค่อยได้รับรู้หรือไม่ได้รู้เลยอะค่ะ นะคะ ไม่ได้รู้หรือว่าอะไรมันจะเกิดหรือสิ่งที่มันไม่ดีจะเกิดขึ้นหรือดีไม่ดี เพราะบางมุมที่มันสะท้อนกลับหรือสิ่งที่มันสะท้อนกลับมันก็เรียกว่าเป็นมุมของความรักหรือมุมของใจที่มัน มีความโหยหาหรือความห่วงหาเนาะ ถึงแม้จะไม่ได้ชัดเจนกัน คุณก็อย่างเชิง เขาก็อย่างเชิงอะ ต่างคนต่างเหมือนแบบแหม มีลูกเล่นอะ มีโมเมนต์อะ ต่างคนต่างโสดใช่ไหม คนโสดคนโสดมาเจอกัน คนเป็นไม้มาเจอกัน คนอยู่แดนไกลเจอกัน คู่รักคู่สามีภรรยาที่ เหมือนกันอะ คล้ายๆกัน เนี่ย ทั้งคุณกับเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วถ้วยเนาะ ก็เป็นถ้วยที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ เฮ้ย ถ้วยนี้มันเป็นถ้วยที่มันเหมือนมันเป็นรอยยิ้ม คือเขารู้สึกว่าธาตุดินชาวราศีพฤษภกันมังกรค่ะ แล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ ก็จะเป็นคนที่ใจดี แล้วก็ ใจดีเนาะ เข้าถึงง่าย เข้าถึงคนง่ายด้วย ขี้สงสารคน นะคะ เขาขี้สงสารคน เขาเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะทำบุญเยอะเหมือนกัน ชอบเข้าวัดเข้าว่า ดีไม่ดีเนี่ยอยากจะชวนคุณไปปฏิบัติธรรมถือศีลด้วยนะ แต่ให้รอจังหวะก่อนเลย รอเวลาก่อน เพราะว่าตัวเขา รอจังหวะหรือรอเวลารอสิ่งที่มันมีหรือรอสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เนาะ เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะเติมเต็มหรืออยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้น แต่แค่รอเวลานะคะ รอเวลารอความที่มัน โมเมนต์ของความน่ารักหรือสิ่งที่มันเป็นอยู่ณช่วงบริบทนี้ เขารู้ว่าตัวเขาอ่ะ ก็อาจจะไม่ได้แสดงออกถึงความน่ารักกับคุณสักเท่าไหร่นะคะเขาก็รู้ตัวเอาจริงๆบอกตรงๆนะว่าตัวเขาเองอะบางทีเขาก็รู้ตัวเหมือนกันว่าที่เขาเป็นแบบนี้เพราะอะไรเหตุผลอะไรถึงเป็นแบบนี้เพราะเขารู้ดีว่า บางทีน่ะ เขาก็เป็นคนที่เยอะเยอะมีแผนมีฟอร์มเยอะฉะนั้นจะหาคนที่เข้ามาในใจเขายากคนที่จะเข้าหาต้องถึงกึ่นเขาจริงๆแล้วคนที่ถึงกึ่นเขาแล้วก็ที่สามารถจะ <laughs> เอาเขาอยู่ก็คือคุณ อันนี้คือมุมมองของเขาที่มองนะคะแล้วก็เนี่ยใจของเขามันเหมือนแบบรู้สึกว่า อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยแต่ใจฉันไปตรงนู้นแล้วอะไรเงี้ยอยากเจอเนาะอยากคุยจังเลยและอยากเห็นใบหน้าที่มันเป็น ยิ้มรักยิ้มมุมปากหรือการใส่แว่นของคุณเนี่ยเขาก็ชอบเหมือนกันนะเพราะมันเป็น คนติดติดเนิร์ดเขาชอบแบบนี้เนาะเขาไม่ได้ชอบแบบอะไรที่มันวู่หวามหรืออก S L S อะไรอย่างเงี้ยหรอกค่ะเขาไม่ได้ชอบแบบนั้นเขาชอบแบบ คนที่ เข้าถึงง่ายแล้วก็ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเย่อหยิ่งนิดๆอีโก้เยอะๆเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันมีเสน่ห์นะคนที่เป็นแบบนี้มันมีเสน่ห์สำหรับเขาแล้วก็ เป็นตัวของตัวเองไม่ต้องปรุงแต่ง นะคะเป็นตัวของตัวเองแบบไม่ต้องปรุงแต่งเพราะเขาเจอสิ่งที่มันปรุงแต่งมาเยอะแล้วอะ เหมือนมาม่า <laughs> ที่ต้องปรุงอยู่บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ หรือก๋วยเตี๋ยว <laughs> ปรุงเท่าไหร่ก็ไม่อร่อยสักทีเป็นคำเปรียบเทียบนะแต่คุณไม่ต้องคุณเป็นคนที่ชัดเจนมากชอบก็ชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบ แต่ไม่ได้หมายความว่าการที่คุณเป็นแบบนี้จะไปกระทบใครไม่ใช่นี่คือสิ่งที่มันเป็นความกล้าที่เขาคิดว่า คุณเป็นคนหนึ่งที่กล้าแสดงออกคุณเป็นคนหนึ่งที่กล้า ที่จะชัดเจนคุณเป็นคนหนึ่งที่กล้าที่จะเปิด ใจเปิดความรู้สึก ที่มันดีแล้วที่มันเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่ ตัวเขามองเป็นมุมมองที่เขามองค่ะ นะคะ ความรู้สึก นะคะความรู้สึกความต้องการหรือสิ่งที่มันอยู่ในใจเขาเขารู้สึกว่า เขาก็ชอบนะเขาก็รักคุณนะเขาก็ เป็นห่วงเป็นใยอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไอ้สิ่งที่มันเป็นแบบเนี้ยมันเหมือนรู้สึกว่า คือเอ้ยทำไมคล้ายๆเขาจังอะนิสัยใจคอคล้ายๆเขาจังอะลุยๆอารมณ์ศิลปินเหมือนกัน แล้วคุณก็ไม่ได้หวานล้อมหรือหวานเสน่ห์เหมือนแบบกระชากใจเขาอะไรเงี้ยไม่ใช่ค่ะคุณเป็นตัวของตัวเอง คุณต้องบอกก่อนว่าคุณอะค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองการที่คุณเป็นตัวของตัวเองนะคะมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับที่สิ่งที่เขาคิดมากเลยมันไม่ได้คือที่ผ่านมาเขาเจอคนที่ได้แบบทำผลประโยชน์ให้แล้วเขาก็รู้สึกเหนื่อยเขาต้องทำเห็นเขาแบบเนี้ยนะ แต่พอถึงเวลาแล้วปุ๊บเขาทำตามคนอื่นนะโดยที่เขาไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ เขาต้องโดนคำสั่งจากบ้านจากถ้าเขาอยู่ในกงสีบ้านหรือใช้เงินในบ้านเนี่ยเขาจะต้องทำตามคำสั่งคุณพ่อคุณแม่เขาหรือญาติพี่น้องเขา ซึ่งที่ผ่านมาเขาแทบจะเลือกใครไม่ได้อะค่ะเพราะถูกจำกัดทางด้านเรื่องความรักหรือเรื่องงานของเขาไว้ด้วยเป็นห่วงคนอื่นยกเว้นตัวเองแต่ตอนนี้ สิ่งแบบนั้นมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วค่ะมันกลับกลายเป็นว่าเขาเป็นห่วงตัวเองเขาต้องการที่จะพัฒนาตัวเองหรือ จะก้าวกระโดดออกไป นะคะทุกความรู้สึกหรือสิ่งที่เป็นหรือไอ้อะไรที่มันเป็นอยู่นะปัจจุบันเนี่ยเขารู้สึกว่า ตัวเขาก็มีมุมนะที่มันน่ารักนะหรือมีมุมที่มันรู้สึกว่า อยากที่จะเดินข้างหน้านะไม่ใช่ที่จะเหมือนแบบนิ่งๆเฉยๆนะตัวเขาเนี่ยอยากจะมอบถ้วยให้อยากจะมอบความรักให้หรือไอสิ่งที่มันเป็นอยู่ตรงเนี้ยเขาก็รู้สึกดีนะไม่ใช่รู้สึกไม่ดีเขาก็รู้สึกดีแล้วก็โอเคนะกับสิ่งที่เป็นนี่คือตัวเขาค่ะ นะคะนี่คือตัวเขาหรือสิ่งที่เขาคิดอยู่นะปัจจุบันนี้คุณคือคนที่ส่งมอบความรักให้กับเขาธาตุลมใจร้อน กุมเมถุนตุลก็ใจร้อนอยู่แล้วตรงพูดตรงบางครั้งการพูดตรงของเขามันไม่น่ารัก เขารู้ว่าตัวเขาไม่น่ารักหรอก วิธีการพูดของเขาอะ แต่เขาอยากเจอคุณเนาะเพราะที่ว่าเขาจะได้เกลาใจตัวเองเขาจะได้ไม่ต้องคิดเป็นลบเพราะเขาคิดว่าตัวเขาชอบคิดกับคนอื่นเป็นลบ อยู่ตลอดเวลา และพอเขาคิดเป็นลบใช่ไหมเขาก็ไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่เขาคิดหรอก เขาก็หวาดระแวงแล้วยิ่งเขาอะที่ผ่านมาความรักมันเหมือนทำร้ายเขาหลอกลวงเขา ทำให้เขารู้สึกว่าเป็นที่สองตลอด หรืออยู่กับ คำ ดูถูกตลอดอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าอยู่กับคุณอะมัน The Fool ได้อะมัน Magician มัน The Fool แต่มัน มีดาวจันทร์เข้ามาก็เพราะว่าอารมณ์ของคุณคุณก็จะเป็นคนตรงๆพูดตรงเลยบางครั้งเขาก็สตันเขาก็ไม่ชินแต่ รู้ไหมว่าตัวเขาก็ อยากจะปรับในสิ่งที่มันเป็นแบบเนี้ยไปพร้อมกับคุณ อยากจะให้คุณเห็นใจหรืออยากจะให้คุณรู้สึกว่าตัวเขาก็เป็นคนที่น่ารักนะหรือสดใสนะอะไรแบบนี้เขาพร้อมนะคะบอกได้เลยว่าเขาพร้อมที่จะปรับกับคุณ ขอให้คุณบอก เขาพร้อมทันที เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนเป็นคนใหม่เพราะคุณ มันบอกได้เลยว่าไม่มีใครสั่งเขาได้หรอกแต่เขาใช้ความเกรงใจกับคนในบ้านหรือคนรอบข้างของเขามากกว่า ถึงแม้เขาจะเป็นคนอีโก้หรือมีกำแพงนะแต่เขามีมารยาทนะคะในการที่จะเข้ากับคนในการที่จะพูดกับคนแน่นอนค่ะเพราะเขามีมารยาททุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดเขาก็เลยรู้สึกว่าตัวเขาก็มันก็ยังไม่ได้รับอะไรมากหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ไอสิ่งที่มันเป็นหรือสิ่งที่มันอยู่มันก็คือวิธีการคิดหรือมุมมองทัศนคติอะไรที่เป็นอยู่ นะคะเนี่ยมีเสน่ห์ความมีเสน่ห์ของเขาบางทีก็ทำให้เขาลำบากเนาะ ความมีเสน่ห์ของเขาก็ทำให้เขาลำบาก ความมีเสน่ห์ของเขาทำให้เขารู้สึกเหนื่อย ความมีเสน่ห์ของเขาทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาไม่เป็นตัวของตัวเอง นี่คือตัวเขาค่ะ ทัศนคติมุมมองหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเขา เขารู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่เป็น เขาอยากใช้เวลา เขาอยากใช้ใจในการสัมผัส เขาอยากใช้สิ่งที่มันมีอยู่หรือสิ่งที่มันเป็นตรงนี้มาเติมเต็มช่องว่างนะคะ ให้สวยหรู หรือเขาเรียกว่าอะไรอะอยากจะมีความรักดีๆ แล้วก็มีความรักเดียว ไม่อยากที่จะวุ่นวายกับชีวิตคนอื่น พอเขาได้เจอคุณแล้วเขารู้สึกว่าโอ้ มันมหัศจรรย์มากเลยเนาะ คนคนหนึ่งที่จะสามารถเปลี่ยนคนที่มีอีโก้หรือคนอย่างเขาได้ เขารู้สึกยิ้มคนเดียวอะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันใช่หรออะไรแบบเนี้ยมันใช่หรอ คนคนนี้มาเปลี่ยนเขาเพื่อด้วยวิธีการนี้หรออะไรแบบเนี้ยค่ะ นะคะ มุมมองทัศนคติหรือสิ่งที่เป็น หรือสิ่งที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันก็เปิดใจกันมากขึ้น หรือสิ่งที่มันเป็นมันก็เรียนรู้กันมากขึ้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างหรือบางมุมที่สะท้อนกับบางสิ่งบางอย่างหรือที่อยู่ในใจบางสิ่งบางอย่าง หรือที่โมเมนต์ที่มันเป็นเหมือนแบบ ก็เรียนรู้อะถึงจิตใจกันนะคะ เขารู้ว่าคุณอะเป็นคนใจดีนะ แต่คุณเป็นคนตรง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็คือคุณเหมือนผู้ชายที่เป็นผู้นำแต่เป็นผู้นำที่มีใจความใจดีนะคะ ความอ่อนโยนและความใจดี เขาเข้าใจค่ะในคำพูดของคุณหลายๆคำพูด เขาเข้าใจทัศนคติของคุณ เขาเข้าใจความเป็นห่วงเป็นใยของคุณ และเขาก็เรียนรู้ว่าการที่คุณพูดตรง คุณไม่ได้มีพิษมีภัย แต่คุณเป็นห่วงเขา คุณอยากให้เขาใช้ชีวิตเหมือนแบบเป็นปกติ ไม่ได้มานั่งเครียดเนาะ หรือทำงานเยอะ ทำงานเยอะเพื่ออะไรอะ ถ้าไม่มีความรักดีๆอะ ถูกต้อง นี่มันก็ถูกต้องของคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ย มุมมองที่เขามองคือเขามองว่าคุณอะเป็นคนที่ห่วงใยเขาตลอด เขาก็เลยอยากเจอคุณไง เขานั่งคิดอยู่นานว่าเขาจะต้องทำยังไงถึงจะติดต่อคุณได้ แต่ตอนนี้ปิ้งเขาเก็ตแล้วว่าเขาจะต้องทำยังไง ถึงจะเข้าหาคุณให้ได้ เพราะคุณก็เป็นคนที่มีชั้นเชิงนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่มีพิษมีภัยอะไรหรอกนะคะ แต่คุณเป็นแค่คุณเป็นคนตรงแค่นั้นเอง แล้วก็ไม่ชอบเล่ห์เหลี่ยม เขาก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ไอสิ่งที่เขามีเล่ห์เหลี่ยม เขาก็ไม่ควรที่จะมีเล่ห์เหลี่ยมแล้วนะ เพราะคุณไม่ชอบ เนี่ยเห็นไหม คุณทำให้เขาเปลี่ยนตัวเองได้ คุณเก่งนะ คุณสามารถทำให้คนที่มีกำแพงของตัวเองหรือเปลี่ยนมุมมองได้ ทำให้เขาอยากเจอคุณ ทำให้เขาอยากคุยกับคุณได้ เยี่ยมเลยค่ะ คุณสามารถทำให้คนคนหนึ่งอยากที่จะคุยกับคุณหรือดีลกับคุณณช่วงนี้ได้ มันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ เขาไม่เคยได้รู้สึกว่าสิ่งแบบนี้มันเป็นสิ่งที่พิเศษกับเขาเลย พอเขาได้เจอ พอเขาได้จอย พอเขาได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์หรือเป็นเรื่องที่พิเศษมาก เขาเลยรู้สึกอยากที่จะค้นหาคุณ Tower ค่ะ เขาหลุดออกจากความกลัวมาแล้ว หลุดออกจากกรอบที่เขาเป็นแล้ว ตอนนี้เขาเป็นตัวของตัวเองสุดๆ เนี่ยค่ะ The Fool เห็นไหม พูดคำไหนมาคำนั้นเป็นตัวเองสุดๆ อยากมีอิสระและอยากมีมุมมองด้านเรื่องความรัก และคุณกับเขาได้เจอกันค่ะ เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ห้ามปรามเขาได้ เป็นคนที่เอาเขาอยู่ เป็นคนที่สามารถที่จะ contact หรือ control เขาได้ เขาได้เรียนรู้การใช้ชีวิต เขาได้เรียนรู้การใช้วิถีความรักที่บริสุทธิ์ของคุณ คุณเป็นคนให้คนและมีน้ำใจ แต่คุณจะเป็นคนมากนิ่งๆกวนๆนิดนึง แต่เขาก็นิ่งเหมือนกัน แต่เขาจะนิ่งไม่พอเท่าคุณ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ คุณคือคนที่เขาตามหา หรือคุณคือคนที่เขาอยากเจอนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเขาก็ส่องคุณ เขาก็ดูคุณอยู่ตอนนี้ค่ะ บอกให้รู้ไว้เลย ไม่ใช่เพียงแค่คุณกังวลใจเรื่องเขา เขาก็กังวลใจเรื่องคุณมาก เขารอจังหวะ เขารอเวลา เขารอโอกาสที่จะพบเจอคุณ และเร็วๆนี้เขาก็จะมาตามหาหัวใจของเขา เช่นกัน พลังงานนี้เป็นของคุณค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ นะคะ เขามีคนอยากเจอคุณก็คือเขา เขาคือคนที่เขา คือเขาเป็นคนที่ตามหาความรัก บางครั้งความรักเขาไม่ได้อยากที่จะเปิด เพราะว่าเขาคิดว่าความรักมันทำร้ายเขา แต่วันนี้มันไม่ใช่ มันคือความอบอุ่น มันคือความหวังดี มันคือสิ่งที่มหัศจรรย์สำหรับเขามาก เขาได้เรียนรู้บางมุมที่คุณให้กับเขาก็คือความอ่อนโยนค่ะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ พลังงานนี้ต้องเป็นของคุณแน่นอนนะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านมีความสุข love you ค่ะ บ๊ายบายค่ะ